ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็ยังอยู่ที่แถวปรานบุรีอยู่นะครับแถวประจวบนะครับคีรีขันธ์นะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังมุ่งหน้าไปที่ อุทยาน เขาสามร้อยยอดนะครับบ่าวแจ็คจะไปกางเต็นท์อยู่ที่นั่นนะครับคืนนี้นะครับตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ ก็ไปพักผ่อนเลยนะครับตอนนี้อ่าบ่าวแจ็คมาถ่ายคลิปที่ แถวทะเลปรานบุรีนะครับ ก็เลยยังไม่กลับบ้านก็เลยก็ จะไปนอน สักคืนหนึ่งนะครับโอ้โหหมอก เมืองในหมอกนะเนี่ย <laughs> ฝนก็จะตกแล้วเนี่ยเออ ครับเดี๋ยวตามบ่าวแจ็คเป็นนะครับตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังอยู่แถวแถวอ่า ช่วงตรงไหนวะเนี่ย เออตรงหาดนี่แหละเพิ่งจะออกมาจากหาดปรานบุรีนะครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งตกเลย วันนี้ไปกางเต็นท์ก่อนโอ้โหเขาตรงนู้นสวยมากเลยอะ อำเภอกุยบุรี เดี๋ยวซ้ายไปกุยบุรีนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเห็นเขาตรงนี้ เส้นทางตรงนี้บ่าวแจ็คเพิ่งมาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม เหมาะขนาด นี่โอ้โห สวยอ่ะ ไปไปอุทยานตอนนี้อ่ารีบเร่งรีบทำเวลานิดหนึ่งนะครับ โอ้ย ตรงโน้นตรงเขาสูงนู้นน่ะฝนตกแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นหมอกเห็นอ่าละอองฝนแน่นอนเลยตรงโน้นนะครับ ไปลุยลุยกับฝนนี่แหละดูฝั่งขวาดิเขาว่า โอ้โหกุยบุรีใช่ไหมแถวนี้ เหมาะขนาด ตกแน่ตกแน่ หาดสามร้อยยอด หาที่หลบฝนก่อนตอนนี้ฝนตกแน่นอน นั่นไงมาแล้วฝน โอ้โห หนักเลย ศาลาเปล่าเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ร้านค้า เอาไงดีเอาไงดีอะ ไปเร่งเร่งเร่ง มันใกล้จะถึงที่พักแล้วอะครับ ใกล้จะถึงอ่าอุทยานแล้วก็เลยพยายามจะเร่ง หนีฝนจากตรงนี้ไปนะ กุยบุรี บ้านบ่อนอก ศูนย์บริการท่องเที่ยว อุทยานเขาสามร้อยยอดก็ตรงนี้ไงเนี่ยถึงแล้วนี่ ใช่ไหม จอดตรงนี้แป๊บหนึ่งจอดตรงนี้แป๊บหนึ่ง จอดตรงนี้แป๊บหนึ่งเห็นเขาตรงนี้มันมีถ้ำด้วย สวยว่ะ ดูดิเนี่ยฝนก็จะมา ความสวยก็ยังอยู่ที่นี่ เออ ไปไปก็ไป ถ้ำพญานคร โอ้ดูฝั่งซ้าย มันสวยเกินมันสวยเกินมันอดห้ามจอดไม่ได้ดูดิ โอ้โห ดูเขาดิสมแล้วที่เขาบอกว่าสามร้อยยอดอะมันเยอะกว่าสามร้อยยอดด้วยซ้ำดูดิ โอ้โห สุดๆเลยอะดูดิโอ้โห โอ้โหอีกแล้วไอ้แจ็คนี่นะคิงชอบคำว่าโอ้โหอยู่นั่นแหละ เหมาะขนาดเดียวถ่ายรูปกันเลยครับท่านผู้ชม อืม เพิงใจดีล้ำ ดูสิเนี่ย โหตรงนั้นน่ะเหมาะมากเลยงามขนาด ฝนก็จะตก หูบก็อยากจะให้ถ่าย มันงาม นี่สี่ศูนย์สองศูนย์นี่ สวย โอ้โห สวยงามเหลือเกิน นี่ หาดสามพระยา โอ้ เมืองไทยมีที่เที่ยวเยอะแยะเลยอ่ะดูดิ โอ้โห หาดสามพระยาก็มาทางนี้ร้านอาหารสถานีกลางเต็นท์สถานที่กางเต็นท์ตรงนี้ก็มี โอ้เดี๋ยวเราไปอุทยานก่อนเนาะ เชื่อได้เลยว่าอ่าไบเกอร์ที่มามากันนะ ความรู้สึกอ่ะ ก็คงจะเหมือนบ่าวแจ็คตอนเนี้ยที่ได้เจอและได้สัมผัสและได้เห็นกับตา ความรู้สึกคงเหมือนกันนะครับ และยิ่งมาเจอตรงช่วงที่ว่าฝนกำลังจะตกด้วยเนี่ยโอ้โห มันอากาศนี่มันเย็นด้วย ดูดิเนี่ย โอ้โห อยากจะจอดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห กุยบุรีบ้านทุ่งน้อย อันนี้เขาทำอะไรกัน อ๋อมีงานเปล่า โอ้โหคนมีที่ตรงนี้สวยมากเลยอะ โอ้ขอย อิจฉาอิจฉาคนที่อยู่แถวนี้จังเลย อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด นี่มีน้องวัวด้วยมีน้องวัวด้วยกำลังจะกลับบ้านแล้วเนาะบ่ายโมง บ่ายโมงยี่สิบสามยี่สิบห้านาที บ่ายโมงฮะ กุยบุรีถนนเพชรเกษม อ๋อจุดชมวิวตรงนี้จุดชมวิวเขาแดง โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแวะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแวะ ตอนนี้มันแวะไม่ได้ฝนคงตกหนักน่าดูเลยวันนี้ ตกละฮะ ตกแล้วตกแล้วหาที่หลบร่มแล้วตกหาที่หลบร่มก่อน อุทยานสามร้อยยอด นี่ เข้าตรงนี้ก่อนเขาให้เข้าตรงไหนอะ เข้าตรงนี้ก่อนแหละ มาพอดีเลยฝนหยุดเออฝนตก ศูนย์บริการ นักท่องเที่ยว ฮือ อามีลิงด้วย ค่ะ โอ้โห อุทยาน ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่ง สามร้อยยอดครับ เมื่อตะกี้ว่าจะเลี้ยวเข้าไปแล้วนั้นนะผมไม่รู้เพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งแรก นึกว่ากางเต็นท์อยู่แถวๆนี้ไม่ใช่ อ๋อครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปติดต่อที่นู่นเลยใช่ไหมครับอ๋อ เออดวงดีมาเจอฝนพอดี ครับมาถึงที่พอดีเลยนะครับดวงดีนะครับได้หลบรถเลยนะครับ เออที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับที่ทำการปกป้องรักษาทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับนี่ ข้างในก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยฝนมันตกอ่ะบ่าวแจ๊คขับรถผ่านมา จริงๆแล้วบ่าวแจ๊คคิดว่าตรงนี้เป็นที่กางเต็นท์เนาะ ที่ไหนได้เราขับรถผ่านมามันจะอยู่ตรงชายหาดนู่น เออแต่ก็ไม่เป็นไรเราเรามาตรงนี้เราก็ถือว่าเราได้เห็นสถานที่ด้วย เออนี่ ได้ feel feel มากเลยอะบรรยากาศดีมาก สะอาดสะอ้านเลยดูดิ เนี่ย โอเคเดี๋ยวไงนะเดี๋ยวเบาใจไปกางเต็นท์ตรงนู้นเนาะแต่ยังไงก็คอยให้ฝนมันหยุดตกก่อน เดี๋ยวถ้าหยุดตกไปก็ไปเลยดูเขาดิโอ้โห เหมาะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็บ่ายโมงห้าสิบห้านะครับบ่าวแจ้งมาถึงที่อุทยานแห่งชาตินะครับ สามร้อยยอดนะครับที่ ประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เอารถจอดทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ตรงศาลานี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเรากางเต็นท์ได้เลยนะครับฝนตกนี้พอดีอ่า คนเข้ามากางไม่กี่คนไม่กี่คนแล้วบ่าวแจ๊คก็จะจองตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ชอบ เอาตรงนี้แหละจะได้ไม่เฉอะแฉะเนาะ เออ แต่ที่แน่ๆหาปวดเยี่ยวบ่เฮ้ยดูดิสถานที่ของเขาโอเคเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นบ้าน บ้านตากอากาศ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเอาตรงนี้แหละ เนาะ